สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องทุกท่านครับ คลิปนี้เฮาสิเดินทางไปโคราชนะครับ ไปหากินอาหารตาม GPS ไปนะครับ ก็นานแล้วครับ บ่ได้ลงคลิป ถือโอกาสติดตามพี่น้องเพิ่นไปเที่ยว ก็เลยได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ตอนนี้เฮามาอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับ เดินทางมาจากร้อยเอ็ด ก็สิใช้เสียงภาษาไทยแหน่ ภาษาลาวปนกันไปนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่อำเภอวาปี ในตัวอำเภอครับ อำเภอบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ อำเภอวาปีปทุมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามนะครับ เฮาออกจากจังหวัดสารคาม อำเภอวาปีปทุมมาเรื่อยๆ เส้นทางไปอำเภอพยัคฆ์นะครับ จะเห็นพระธาตุนาดูนนี่ครับ ทางเข้าพระธาตุนาดูน ซึ่งเป็นเจดีย์ของทางภาคอีสานนะครับ ถนนนี่ก็ จากที่เฮามานี่ก็จะซ่อมแซมกันอยู่ตลอดเวลานะครับ บ่ฮู้ว่าสิซ่อมกันไปฮอดไสนะครับ ซ่อมไปเฮ็ดใหม่อยู่เรื่อย เฮาตาม GPS ไปนี่คือบ่ทันได้พากันกินข้าวเช้าเด้ครับ ว่าจะไปกินข้าวเช้าอยู่โคราชว่าซั่น รถถนนสายนี้ก็บ่ติดปานใดนะครับ ก็ทางสะดวกอยู่ แต่ว่าก็มีการซ่อมแซมถนนอยู่ตลอดเวลาครับ ขับขี่ก็ควรระมัดระวังนะครับ มีหลุมมีบ่ออยู่ตลอด เพราะว่าถนนนี่ รถบรรทุก รถขนส่งสินค้า รถน้ำมัน รถหยังนี่ก็แล่นกายอยู่ตลอดเวลานะครับ หนทางก็สะดวกสบายครับ สี่เลนนะครับเนาะ ก็เดินทางไปเรื่อยตาม GPS เพิ่นบอก ตอนนี้ก็สิเข้าทางประทายครับ สิเข้าทางประทายก็รถก็สิเริ่มหนาแน่นขึ้นจักหน่อย เพราะว่ารถขนส่งสินค้ารถใหญ่นะครับ 18 ล้อ 22 ล้อ อิหยังเพิ่นก็แล่นกัน เพราะว่าใกล้เมืองโคราชแล้วว่าซั่นเถาะ เดินทางกันไปหลายคนอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งดอกครับ เฮาอะเก็บภาพตามทางไปเรื่อยนะครับ การเดินทางนี่อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับ ประมาณ 36 37 องศานี่แหละครับ รถก็บ่หนาแน่นปานใด การเดินทางถือว่าสะดวกสบาย เปิด GPS แล่นตามไปนำทางนี่แหละครับว่าสิเข้าโคราช ตรงนี้ก็เป็นแยกจอหอนะครับ มีทางด่วนทางหยังขึ้นนะ เฮาสิไปหาร้านอาหาร เฮาเปิดเห็นกันใน GPS เนาะ ว่าร้านอาหารข้าวว่าซั่น สิอยู่หม่องใด ตามไปเบิ่งนะครับเนาะ ไปกินอาหารกัน เพิ่นว่ามีแกงบักไข่ผำว่าซั่น ใส่เห็ดเผาะ สนใจ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสนใจ ญาติเพิ่นสนใจ ก็เลยสิพากันไปกินไปซิมลองเบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นแบบใด อาหารรสชาติเป็นจั่งใด ช่วงนี้ใกล้ตัวเมือง รถก็สิติดแหน่จักหน่อย เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับ คนก็พักเที่ยงพอดี ทางเข้าก็ทางน้อยๆ เด้ครับ พาเข้าไป GPS ก็ได้ ซ่างมาหาเห็นแท้ ร้านอาหาร เบิ่งเข้าไปเบิ่งครับ แดดก็ร้อนเนาะ แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับ อยู่ในซอกในหลืบปานใดก็มีคนเข้าไปกินอยู่จนได้นะครับ ร้านอาหารนี่สิเปิด 4 โมง เฮาไปฮอด 4 โมงพอดีครับ ขอโทษว่านะครับ ว่าบ่แม่นตอนเที่ยงดอก เป็นตอน 4 โมงเช้านะครับ เฮาเดินทางจากร้อยเอ็ดมาวาปีปทุม ก็มาโคราช ใช้เวลากันประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ ฮอดแล้วครับร้านอาหาร อยู่ในซอยนี่ร้านอาหาร ร้านอาหารร้านนี้เขาสิปิดวันพุธนะครับ มาก็เห็นคนมาส่งน้ำแข็งหน้าร้อน สอบถามเบิ่งน้ำแข็งนี่ประมาณกระสอบละ 45 บาท ถ้าแม่นบ้านเฮานี่ก็สิเป็น 40 บาทนะครับ โคราชก็เมืองใหญ่ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศครับ มีอาหารหยัง มีเมนูหยัง เขียนให้เบิ่งก็บ่มีตำบักหุ่งนี่ครับอยู่นี่ หรือบ่ได้สั่ง เขาว่าเมนูขึ้นป้ายไว้ก็บ่เห็นมีตำบักหุ่ง มีแกงไข่ผำใส่เห็ดเผาะ แกงหน่อไม้ใส่ยานาง ขั่วหมี่กุ้ง อิหยัง โรตีเขียวหวาน อิหยังทำนองนี้แหละครับ แต่ว่าคือบ่เห็นขึ้นตำบักหุ่งครับ คนมักกินตำบักหุ่งเด้ มันก็ได้ บรรยากาศก็สิวินเทจแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ห่อกลับบ้านได้นะครับ แต่ว่าต้องบริการตัวเอง คันกินเหลือก็ห่อกลับบ้านได้ว่าซั่น บรรยากาศภายในร้านเนาะ เพิ่นสิอนุรักษ์ไม้เก่าของเก่าไว้แหน่ จัดแบบแนววินเทจนะครับ ย้อนยุค มอเตอร์ไซค์รุ่นเก่านะครับ รถวิบากรุ่นเก่าก็มีจอดให้เบิ่งนะครับ พาชมบรรยากาศก่อนครับ ก่อนสิไปเบิ่งอาหารการกินกัน แอ่งน้ำจั่งซี้ แอ่งน้ำเก่าโบราณเขาเก็บไว้ ปลูกดอกบัวไว้ให้เบิ่ง นี่รถเวสป้ารุ่นเก่า หม่องนั่งก็เอาอ่างอาบน้ำนะครับ มาผ่าเคิ่งให้คนนั่งเล่น ออเดิร์ฟขั้นแรกนี่คือขนมถ้วยนะครับ อันนี้ขนมถ้วยนี่ฟรีนะครับ แจกให้ฟรี ร้านนี้บ่ใช้แก้วเด้อครับ ใช้ขัน นี่เมนูนี่อาหารชั้นสูงครับ ไข่ใส่ไข่มดแดงนะครับ ไข่บวกกับไข่มดแดง อันนี้แนวพริกจิ้ม ก็บ่ทันได้ถามชื่อมันดอกครับอันนี้ แต่ว่าก็แซ่บนะครับ มีผัก มีเมนู อันนี้ก็ไข่มดแดงกับหน่อไม้นะครับ คนให้เบิ่งครับนี่ หน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง ว่าซั่น ผักกะแยง ผักกะแยงกับแกล้ม แกล้มผักแกล้มหยังไปนี่ครับ กินกัน เนื้อหมูแดดเดียว อันนี้ปลาสองสหายครับ นี่ปลาสองสหาย อาหารเป็นรสชาติใช้ได้เลยครับ กินได้ อันนี้ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพรากับข้าวเนาะ เพิ่นสิเอาใบตองฮองจานฮองหยังมา คือจั่งสมัยแต่กี้จานก็สังกะสีเนาะ จานสังกะสีแบบโบราณเนาะ แล้วก็มาซิมเนื้อแดดเดียวครับ เนื้อหมูแดดเดียวกรอบครับ กรอบแซ่บอยู่ ปลาสองสหายนี่ต้องบีบบักนาวใส่จักหน่อยครับ อันนี้ก็ถือว่ารสชาติดี น่ากินครับ ทุกคนก็เมื่อยนะครับ นั่งรถมาโดน 2-3 ชั่วโมงก็หิวข้าว อันนี้หมี่โคราชนะครับ หมี่โคราช ราดอะไรนี่ ผัดกะเพราราดหมี่โคราชว่าซั่น อันนี้ก็แซ่บคือกันครับ ผมกินไปหมดจานพุ้นละ ญาติพี่น้องเพิ่นก็กินไป เจ้าของก็กินเนาะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อครับ บ่มีผู้ใดกินข้าวเหนียว อันนี้เมนูเด็ดครับนี่ เพิ่นก็สิมาร้านนี้ คือมีแกงไข่ผำเนาะ แกงไข่ผำใส่เห็ดเผาะ พากันเปิดเห็นใน GPS เนาะ แกงไข่ผำไปกินเบิ่งกันนะว่าซั่น ไปๆ ว่าซั่น มา อันนี้ปีกไก่ครับ ปีกไก่จิ้มน้ำปลาทอดกรอบ อันนี้ก็แซ่บคือกันครับนี่ ทอดอย่างดีครับ ก็แซ่บ รสแซ่บ รสดี ร้านใกล้ๆ กันก็มีครับ หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วก็มากินกาแฟ กาแฟริมสวน อากาศข้างนอกร้อนคักครับ บัก 36 องศา พอย่างเข้าไปข้างในนะครับ เย็นสำบายดีครับ เพราะว่ามีแต่ต้นไม้ อันนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเช้าแล้วนี่ กาแฟริมสวนนะครับ บรรยากาศมันก็ดีครับ มีห้องแอร์ มีหยัง
ไม่ได้ทานของหวานหรือว่าเครื่องดื่มที่นู่น
เจ้าของร้านเพิ่นก็อัธยาศัยดีครับ ต้อนรับแขกดี ต้นพลูด่างครับ ต้นไม้มันขึ้นไปนำตึก ก็ปล่อยให้ขึ้นไปให้อากาศมันเย็นเนาะ ระหว่างหม่องจอดรถกับในร้านอาหารนี่ อากาศแตกต่างกันหลายครับ เจ้าของร้านเพิ่นครับ ให้บริการ
อะไรไปก็เลยพอดีก็มาตั้งแต่เราก็เลยได้มา
พูดคุยเป็นกันเองกับลูกค้านะครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขอบคุณครับ
เจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านนะครับ
ลูกค้าจองไว้ไหมฮะ
ไม่ได้จองค่ะ
กี่ท่านครับ ต้องข้างนอกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายไปข้างใน ได้ไหมตรงนี้สามท่าน ไอ้คุณลูกค้ามีสามท่านแต่ว่าโต๊ะเล็กหน่อยนะ ลูกค้า มีสามท่านแต่ว่าโต๊ะเล็กหน่อย
ลูกค้าก็สิมาอุดหนุนหนาแน่นนะครับ ใกล้เที่ยง 5 โมงเที่ยงไปฮอดบ่ายพู้นล่ะครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้าแล้ว พวกเราก็สั่งกาแฟไว้ครับ รอกาแฟไว้ท่าไปกินเทิงรถเนาะ เพราะว่าสิเดินทางต่อกันไปต่อเด้อครับ เดินทางต่อไป บรรยากาศน่านั่งครับ ราคาก็ปกติแหละครับ คล้ายๆ กับกาแฟทั่วๆ ไปแหละครับ 40 50 บาทละแก้วหนึ่ง 45 ครับ คันซื้อข้าวราดแกงก็อิ่มเลยล่ะครับ กาแฟแก้วหนึ่งก็ได้ ออกจากร้านนั้นเราก็จะเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อไปยังถนนสายโคราชปักธงชัย จะไปโคราชปักธงชัย ทางเพิ่นก็สิน้อยแหน่ อันนี้แถวบริเวณร้านอาหารของเขานะ ไปตาม GPS นะครับ พาขึ้นถนนใหญ่แล้วครับตอนนี้ เราสิขึ้นไปเขาปักธงชัยนะครับ จะเดินทางไปต่อทางไปฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้ถนนโล่งอยู่ครับ ขึ้นเขา คลิปนี้ก็สิพามาส่ำนี้นะครับ รอคลิปต่อไปว่าสิพาไปไส คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ